ภาพแสนอบอุ่นค่ะพลอยปีเตอร์กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งค่ะ กลายเป็นภาพที่หลายคนติดตามและรอคอยมานานแสนนานค่ะสำหรับภาพบรรยากาศปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดของน้องแพนเตอร์บุตรชายที่กำลังซนเลยของอดีตคู่สามีภรรยาอย่างพลอยพลอยพันธวีรัตน์และปีเตอร์คอปไดเรนดัลที่ในตอนนี้นะคะก็อายุเจ็ดขวบกันแล้วล่ะค่ะโดยไม่กี่วันที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นภาพที่หลายคนดีใจมากๆเป็นภาพความอบอุ่นที่แสนจะน่ารักของสมาชิกทุกครอบครัวทุกคนที่ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเวลาสุดพิเศษมีโมเมนต์ที่ทำเอาบรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับต้องยิ้มกันแก้มแตกนั่นก็คือภาพที่พลอยได้โพสต์ลงผ่านอินสตาแกรมค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวอดีตสามีที่ออกท่าออกทางถ่ายรูปผิดแปลกไปจากทุกคนในบ้านแถมยังติดแฮชแท็กฮาๆตบท้ายด้วยว่าก็ว่าอยู่และทำไมไม่ยอมยิ้มในกรุ๊ปไลน์บอกว่าให้ทำหน้าเฮแต่มีคนไปอ่านบอกว่าให้ทำหน้าเทจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ